เป็นร้านที่มีทั้งของคาวและของหวานครบจบที่ร้านเดียว ถ้าใครไปเดินงานลางสาดลองกองหวานจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องแวะร้านนี้นะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดร้านสีเหลืองแบบนี้เมนูแรกต้องจัดเป็นขนมเหรียญ10
นะ เม
วอนเลยว่าเขาทำกันสดใหม่ที่หน้าร้านพออยากให้ทุกคนโฟกัสชีสที่เขาใส่ลงไปคือใส่เป็นชิ้นใหญ่
บอก พอ
ๆ แบบนี้เลยนะ แล้วร้านนี้คือชีสเขายืดกันแบบสุดปังอลังการมากเค้กไข่ไส้ชีสชุดละ
นะ เค้ก
60 บาทที่สำคัญคือมีให้เราเลือกอีทหลายไส้
จัง
หวะที่เขาหยอดแป้งลงไปในแป้นพิมพ์จะบอกว่ากลิ่นหอมหวนชวนกินมาก แล้วดูเขาบีบไส้ลงไปดีทุกคนคือให้ไส้ไม่กักจริงๆนี่ก็คือหน้าตาเค้กไข่ที่เขาอบสดใหม่วันต่อวัน
แล้ว ดู
ไส้ด้านในนะทุกคนคือมันตุ้มจริงๆ
แป้ง
เค้กไข่ของเขาจะมีความนุ่มละมุนหวานกำลังดี ไม่ว่าจะกัดไปส่วนไหนของเค้กไข่ก็คือจะเจอไส้ที่เขาใส่มาพลอยถือที่คีบกับถาดแบบนี้บอกเลยว่าเตรียมตัวพร้อมมากไข่หมึกทอดปลาหมึกสายแล้วก็หนวดปลาหมึกยักษ์ 3อย่างนี้เราคีบรวมกันได้เริ่มต้นที่ราคาขีดละ
ไม่ เห็น ไข่ ตัก
70 บาท แล้วดูหนวดปลาหมึกยักษ์นี่ทุกคนคือใหญ่มาก เมื่อได้ตามที่เราต้องการพนักงานเขาก็จะนำไปลวกกับน้ำร้อนแบบนี้นะคะท้ายสุดด้วยการราดน้ำจิ้มที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านลงไปบอกเลยว่าถ้วยที่พลอยกำลังถืออยู่นี้ราคาประมาณ
ตบ บอก
130 บาทนะคะตัวหนวดปลาหมึกของเขาเนี่ยจะมีความเด้งกรอบไม่เหนียวนะทุกคนคือเคี้ยวง่ายทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะ
ตัว ทาน
บอกเลยว่าคือที่สุดของที่สุดเราว่าแขนเราใหญ่แล้วนะคะ
เรา
แต่มาเจอหมึกไข่ทอดร้านนี้คือชิดซ้ายไปเลยไข่ทอดที่ร้านนี้เริ่มต้นที่ราคาไม้ละ100
มึก
บาทอันนี้พลอยจัดเป็นไม้ใหญ่มานะคะ
วัด
ราคา 120 บาทแล้วทุกคนโฟกัสที่ปลาหมึกดีไม่ว่าเขาจะตัดไปส่วนไหนก็เจอแต่ไข่ปลาหมึกจริงๆปลาหมึกไข่ทอดตัวใหญ่ๆ
แล้ว ปลา
ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนี้ที่พลอยจิ้มขึ้นมาจะบอกว่าคือมันชิ้นใหญ่มากกินชิ้นใหญ่
ชิ้น ได้
ๆ แบบนี้สะใจเต็มปากเต็มคำสุดๆ ร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดร้านสีเหลืองตั้งอยู่ใกล้กับร้านโคตรเกี๊ยวเป็นว่าถ้าใครอยากตามมาชิมแนะนำให้กด
เอา
save คลิปนี้ไว้และรีบตามรอย PLOY TOGO มาเลย